ตอนนี้โมเดลเต็มเลย เนปาลโมเดล ฝรั่งเศสโมเดล ล่าสุดอังกฤษโมเดลเนาะ คนอังกฤษนะครับ พวกฝั่งขวา อนุรักษ์นิยม ออกมาประท้วงแสนกว่าคน น่าสนใจตรงวิธีของเขา มันมีเหตุใช่ไหม ทำไมคนอังกฤษแสนกว่าคนเนี่ย ฝั่งขวาเนี่ย ถึงออกมาประท้วง เราก็ต้องเล่าถึงเหตุนะครับ จะข้ามเหตุไม่ได้ เขาประท้วงเรื่อง อ่า การเข้ามาของผู้อพยพ คนไทยก็จะเรียกว่าต่างด้าว การเข้ามาของต่างด้าว ก่อนหน้านี้เราก็มีนะ ที่ไล่ทุบพม่า ไล่ทุบเขมรกันนะ เออ ที่เราเห็นนะ ตามวัฒนธรรมวิถีของเราใช่ไหม ของอังกฤษเนี่ย เหตุมันเกิดจากที่คนต่างด้าวเนี่ย คือไม่กี่คน จริงๆแล้วแม่งคนเดียวด้วยมั้ง ไปลวนลามเด็กผู้หญิงอังกฤษเด็กนะ เด็กผู้หญิงกับผู้หญิงของอังกฤษ คนเจ้าบ้านอ่ะ เออ ต่างด้าวมึงไปลวนลามเขา พวกนี้ครับ ปกติก็ไม่ชอบอยู่แล้ว ไอ้คนต่างด้าวเนี่ย ก็เลยออกมาประท้วงกัน ให้รัฐบาลหยุดในการเข้ามาของคนต่างด้าว เขาใช้คำว่า stop the boat อังกฤษมันเป็นเกาะไง จะมาก็ต้องมาทางเรือนั่นแหละ ก็เลยใช้คำนั้นแบบว่า หยุดปิดท่าเรือ ที่น่าสนใจกว่าก็คือ นายกรัฐมนตรี เคียร์สตาร์เมอร์ ของอังกฤษน่ะ เป็นซ้าย เอาสิวะ เออ เป็นซ้ายจากพรรคแรงงาน แต่ก่อนหน้านี้ นายกรัฐมนตรีเป็นขวา สองคนเลยนะ ลิซ ทรัส นายกหญิงคนที่สามของอังกฤษ เป็นหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยม แต่ลิซ ทรัส จิตอ่อน บริหารไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว อ่อนแอเหลือเกิน ท้อ ก็เลยลงจากตำแหน่งให้ ริชชี่ ริชชี่ อะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้ เป็นคนอังกฤษเชื้อสายอินเดีย เออ เขาเอาคนเชื้อสายอินเดียขึ้นบริหารเป็นผู้นำ ก็เหมือนสมัยที่บารักโอบามาก็ไม่ใช่อเมริกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ เป็นผิวสี เหมือนกันเดี๋ยวนี้เขาเปิดกว้าง แต่ลิชชี่ที่เป็นเชื้อสายอินเดียก็ไม่ไหวไปไม่ไหวเหมือนกัน ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ คนก็ไปเลือกเปลี่ยนทีนี้ กระแสการเมืองเปลี่ยนมันก็อย่างนี้แหละครับ มันจะเป็นยุคยุคของมัน ซ้ายบ้าง ขวาบ้าง ซ้ายบ้าง ขวาบ้าง ในประเทศที่การเมืองเขาเขาเจริญแล้ว คุณภาพคนเขาได้แล้ว เขาก็จะเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาใช่ปะ ในเมื่อฝั่งขวาพรรคอนุรักษ์นิยมสองคนเนี่ยทำไม่สำเร็จ เออ ก็เลยลองไปกาใหม่ อ่ะ ลองฝั่งซ้ายสิ ก็เป็นเคียร์สตาร์เมอร์ เคียร์สตาร์เมอร์บอก การชุมนุมของผู้ประท้วงครั้งเนี้ย มัน ไม่ดีเลย ไม่อยากจะให้นำธงยูเนียนแจ็ค ที่เป็นสีสีขึ้นให้ให้ดูแล้ว ธงยูเนียนยูเนียนแจ็คเนี่ยที่เป็นความ แทนความหมายของความแตกต่างหลากหลาย ไม่อยากมาให้ใช้ความหมายในที่ผิดคือ ให้มีแต่คนบริเตนคนในสหราชอาณาจักรเท่านั้นคนต่างด้าวไม่เกี่ยว มันเป็นการเหยียด ผู้คนเหยียดเชื้อชาติไหม เคียร์ สตาร์เมอร์นะไม่เห็นด้วย เออ นายกไม่เห็นด้วยผู้นำไม่เห็นด้วย แต่ฝ่ายประท้วงก็ยังเดินหน้าอยู่ ซึ่ง มองกันให้ลึกไปอีก อันนี้พี่กูดูจากซีรีส์ The Crown ทาง Netflix มา ตอนนี้กษัตริย์ของอังกฤษก็คือ King Charles ที่สาม King Charles the Third Background King Charles the Third มีความคิดแล้วก็เติบโตมาแบบ คนกลุ่มน้อย เออ คนชายขอบอะ King Charles มีความซ้าย มีความเสรี มีความเป็นตัวตนอยู่ในนั้น อยู่ในตัว King Charles เออ แล้วนายกเป็นซ้ายเหมือนกันเคียร์ สตาร์เมอร์ ก็น่าสนใจครับว่า รัฐบาลกับสถาบันเนี่ย คิดคล้ายๆกัน ถ้าเป็นควีนอลิซาเบธ ไม่มีปัญหานี้ เพราะควีนอลิซาเบธขวา ลูกชายคิงชาลซ้าย จากการเลี้ยงดูเติบโตแบบโอ้โห เห็นแล้วแบบ เข้าใจคิงชาลเลยว่าทำไม ถึงถึงเป็นอย่างนั้นไง เออ เราเพิ่งรู้ไง จริงๆก็ต้องมองถึง background ใช่ป่ะ แล้วเรื่องนี้จะจบแบบไหน ก็ต้องรอดูครับ สมัยนี้มันมันโลกมันเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้ที่อเมริกาก็เป็นกระแสขวาโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหม คือ เจ้าของประเทศ คนท้องถิ่นนะ คนบ้านนั้นมาก่อน อย่างเราเนี่ย ขวาไหม ตอนนี้กระแสขวาบ้านเราก็กำลังมา อืม แต่กำลังที่จะ rebranding อยู่ เออ ส่วนทางซ้ายของเราก็ เริ่มจะมาทาง ซ้ายกลางๆและ เพื่อที่จะได้โชว์ฝีมือในการบริหารมั่ง แล้วคนไทยอ่ะ คนไทยส่วนมากก็ ไม่ เราไม่สุด เราไม่สุด เราก็รอดู แล้วก็ดูว่าเป็นยังไง ส่วนมากเราจะด่ากันซะมากกว่า ไอ้แบบนี้ก็ดีครับ แบบนี้ไม่ค่อยๆไป พี่กูก็มองว่าก็ไม่ได้รีบ สวัสดีครับ